สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ที่ปรึกษาการขาย Bigjiw นะครับ พบกับผมทีไรต้องมีเรื่องเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ ซึ่งวันนี้นะครับ อยู่ข้างหลังผมนี้ก็คือเจ้า Mazda สอง ปี สองพันยี่สิบสาม Minor Change นะครับ มีทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ ที่ผมเอามาให้ดูวันนี้ก็คือรุ่น C รุ่น S แล้วก็รุ่น SP นะครับ ส่วน สอง รุ่นพิเศษนั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมพาไปดู ในแต่ละรุ่นมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง มีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ เริ่มต้นกันที่รุ่น C นะครับวันนี้ที่ผมนำมาให้ดูเป็นตัวอย่าง สิ่งแรกที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับก็คือกระจังหน้านะฮะกระจังหน้าแบบใหม่ พร้อมกับโลโก้ขนาดใหญ่ แตกต่างจากรุ่นเดิมนะครับที่เป็นโลโก้ขนาดเล็ก Minor Change ของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับจะได้โลโก้ขนาดใหญ่เลย ตั้งแต่ตัว C S S P แล้วก็เอ่อรุ่นพิเศษอีก สอง รุ่นนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย ด้านล่างครับตรงนี้ระบายอากาศได้ดี ส่วนไฟหน้านะครับก็ยังเป็นโปรเจคเตอร์ LED เหมือนเดิมครับจากเดิมรุ่น C นะครับจะเป็นล้อแม็กแต่ว่าอันนี้จะเป็นล้อกระทะ แต่ว่าฝาครอบล้อแบบใหม่ครับสวยงามมาก ส่วนด้านหลังนะครับก็ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับมีกล้องมองหลังมาให้เซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดครับรุ่น C นะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับจะเป็นเบาะหนังให้เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังมีผ้าตรงนี้นะฮะสลับกับเบาะผ้า สวยงามสปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิมครับมาต่อกันที่รุ่น S นะครับกระจังหน้านะครับก็จะเป็นเหมือนกับรุ่น C เลย เป็นแบบ New Wave Design นะครับไม่มีอะไรแตกต่างจากรุ่น C นะครับกระจังหน้า และสีที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเป็นสีใหม่ของทาง Mazda นะครับก็คือสีเทา Aero Grey ครับส่วนไฟหน้าก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED เหมือนกันครับกับรุ่น C ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยครับส่วนล้อนะครับก็จะไม่เป็นล้อกระทะนะครับจะเป็นล้อ Max แล้วนะครับขนาด สิบห้า นิ้วนะครับในรุ่น S เพิ่มเติมในรุ่น S นะครับมี Blind Spot Monitoring นะฮะแจ้งเตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนนะครับจากกระจกมองข้าง อันนี้มีมาให้เลยครับในส่วนของด้านท้ายนะครับที่เพิ่มเติมมาก็คือคิ้วด้านล่างนี่นะฮะเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้น ปลายท่อนะครับครอบโครเมียมครับเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดก็ยังมีมาให้ครับแล้วก็พร้อมกับกล้องมองหลังครับผมส่วนด้านในนะครับก็จะเป็นเบาะผ้ากับสลับกับเบาะหนังนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าครับบันทึกตำแหน่งได้ สองตำแหน่งครับโดยในรุ่น S นะครับมี Wireless Charger มาให้นะครับแต่สิ่งที่ตัดออกไปก็คือจะไม่มีจอ เอ ดี ดี แล้วครับที่แสดงผลขณะขับขี่ครับปิดท้ายด้วยรุ่น SP นะครับซึ่งด้านหน้าเห็นได้ชัดเลยก็คือโลโก้ออปชันเทียบเท่ากับรุ่นพี่ใหญ่เลยนะครับ Mazda สาม หรือว่า ซี เอ็กซ์ สามสิบ นั่นเอง มีเพิ่มเติมอะไรมาบ้างเดี๋ยวผมพาดูครับ อันดับแรกครับมีเซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุดครับทั้งหมดมีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาครับไฟหน้านะครับปรับสูงต่ำอัตโนมัติ เตือนการชนจากด้านหน้าแล้วก็ช่วยเบรกอัตโนมัติให้ครับในส่วนของกระจังหน้านะครับก็จะแตกต่างจากรุ่น C แล้วก็รุ่น S นะครับอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือเป็นเอ่อรังผึ้งแบบนี้แต่ว่าจะไม่เหมือนกับในรุ่นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นกระจกมองข้างสีดำหลังคาเป็นสีดำครับในรุ่น SP ในส่วนของด้านหลังนะครับก็เซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุด แล้วก็กล้องมองหลังครับตรงนี้ก็คล้ายๆกับรุ่น S นะครับแต่ว่าตรงนี้เป็นสีแดงครับเพิ่มความชัดเจนแยกรุ่นครับผมเพิ่มเติมความสปอร์ตไปอีกนะครับก็คือเป็นครีบฉลามสีดำนะครับตัดกับสีตัวถังรถได้อย่างชัดเจน สวยงามมากครับในส่วนของเบาะหนังนะครับก็จะเป็นเบาะหนังตะเข็บแดง ที่พวงมาลัยมี paddle shift มาให้ครับเพิ่มเติมแล้วก็เพิ่มเติมจากรุ่น S ก็คือมีจอ เอ ดี ดี มาให้ เรามี Wireless Charger มาให้ครับมีให้ตั้งแต่รุ่น S เลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับตัวอย่างคร่าวๆนะครับของ Mazda สอง Minor Change ปี 2023 ทั้ง สาม รุ่นนะครับที่ผมนำมาให้ดูวันนี้ก็คือมีรุ่น C รุ่น S แล้วก็รุ่น S P นะครับส่วนราคานะครับอยู่ด้านล่างคลิปนะฮะ description ด้านล่างนี้ ในคลิปต่อๆไปนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วย เพื่อไม่ให้พลาดรายละเอียดของแต่ละรุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแต่ละรุ่นให้ดูเลยว่าในรุ่น C มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง รุ่น S และรุ่น S P มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากทดลองขับ หรือว่าชมรถตัวอย่างนะครับ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ สี่ ห้า หก หก หนึ่ง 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 หก นะครับหรือติดต่อหาผมโดยตรงได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ หก หก เจ็ด สี่ เจ็ด ครับ อย่าลืมนะครับ คิดถึง Mazda คิดถึง Bigjiw สวัสดีครับ